สวัสดีครับ พบกับผมผู้จัดการเอกจัดให้นะครับ แล้ววันนี้ก็พามาชมกับ All New ISUZU โฉมใหม่ล่าสุดนะครับ กับสีใหม่ที่มาในวันนี้นะครับ สี เทา Island Grey Opaque นะครับ หรือที่หลายๆคนเห็นเคยเห็นสีนี้แล้วมันอยู่ในสีของรถสปอร์ตยี่ห้อหนึ่ง หลัก สิบยี่สิบ ล้านถ้าจำไม่ผิดนะครับ และที่สำคัญนะครับ ISUZU ไม่ได้ทำสีนี้เฉพาะรุ่น V-Cross รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับทำเกือบทุกรุ่น เพราะนั้นลูกค้าท่านใดสนใจรถรุ่นนี้สีนี้นะครับ หรือ ISUZU ที่เป็นสีนี้นะครับ ทักมาหาผมได้นะครับ กับเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สาม หก ศูนย์ ห้า เก้า สีนี้รับรองว่าเด็ดจริง ๆ ครับ